ดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องใบสั่งซื้อนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เมนูนะครับ หาคำว่าใบสั่งซื้อนะครับ จากนั้นคลิกเข้าไป กดเพิ่มหรือเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นจะขึ้นตรงหน้านี้นะครับ กดไปที่ไม่ระบุนะครับ เพื่อเลือกบริษัทที่ต้องการ จากนั้นกดเพิ่มสินค้านะครับ เพิ่มจำนวนสินค้าที่ต้องการนะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ กดย้อนกลับนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกได้เลยครับ